องค์ความรู้ที่นำยาสามสิ่งหรือมหาพิกัดตรีสารมีรากเจตมูลเพลิงเถาสะค้านและรากชะพลูต้มตามสัดส่วนในตำราแก้เสมหะสมุฏฐานหรืออาการโรคอันเกี่ยวเนื่องกับธาตุน้ำในร่างกายและรักษาไข้ด้วยการสุมยาสูดไอระเหยเข้าจมูกคออกท้องช่วยขับพิษไข้เป็นหัตถการทางการแพทย์แผนไทยที่อาจารย์คมสัน ทินกร ณ อยุธยาทำควบคู่กับการจ่ายยาสมุนไพรไปต้มกิน ตามตำราบันทึกว่ายาพิกัดนี้มีคุณยิ่งในฤดูหนาวสะท้อนภูมิปัญญารักษาอาการป่วยด้วยความรู้เกี่ยวกับไม้ที่มีฤทธิ์ทางยาแม้แต่โรคระบาดในอดีตที่เกิดขึ้นหลายคราว
ช่วงต่อของฤดูต่อฤดูเนี่ยเราเรียกไข้หัวลม ไข้มันจะมากับลม อย่างเนี้ยไข้ลมหนาว พอเป็นไข้ลมหนาวมันก็ต้อง หมอไทยเขาจะให้ชาวบ้านให้คนไข้เขาไปต้มยากินสองขนาด เราเรียกมหาพิกัด มหาพิกัดที่หนึ่งเราเรียกมหาพิกัดตรีแปลว่าสาม ตรีสาม อันที่สองเราเรียกมหาพิกัดตรีพลาตรีสามพลาผลไม้ผลไม้ไทยสามอย่างลูกมะขามป้อมสมอไทยสมอพิเภก นี่วิตามินซีสูงสุดยอดเลยนะแต่คนโบราณเขาไม่ได้รู้เรื่องวิตามินซีเขารู้ว่ากินผลไม้สามชนิดนี้นี่ร่างกายจะแข็งแรงตำราเภสัชเราเขียนเลยใช้ลูกมะขามป้อมสิบสองส่วน ใช้สมอพิเภกแปดส่วนและใช้สมอไทยสี่ส่วนเราเรียกมหาพิกัดตรีพลาในเสมหะสมุฏฐาน
ถ้าเปิดดูตามตำรายาที่มาจากพืชสมุนไพรนะคะ ก็จะยิ่งเห็นได้ชัดว่าพืชพันธุ์ที่นำมาใช้ในการรักษานั้นไม่ได้มีชนิดใดชนิดหนึ่งกับโรคใดโรคหนึ่งค่ะ แต่ว่าต้องรวมกันหลายชนิดนะคะ เป็นตำรับยาค่ะ โดยให้ยาแต่ละชนิดนั้นได้ออกฤทธิ์แบบผสานกันนะคะ อย่างตอนที่อหิวานั้นระบาดในสมัยรัชกาลที่ห้าก็มียาตัวหนึ่งที่ถูกปรุงขึ้นมาชื่อว่าวิสัมพยาใหญ่ค่ะ ก็มาจากสมุนไพรหลายชนิดเหมือนกันนะคะ และสมอไทยก็เป็นหนึ่งในตัวยานั้นค่ะ
การเปลี่ยนมารักษาโรคระบาดด้วยยาแทนพิธีกรรมทางศาสนาปรากฏสมัยรัชกาลที่ห้าทรงโปรดให้พระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์ปรุงยาขึ้นมาสองขนานจากยาวิสัมพยาใหญ่ตามตำราไทยมีสมุนไพรเช่นลูกผักชีลาลูกจันดอกจันกระวานกานพลูว่านน้ำบรเพชรขิงแห้งพญารากขาวรวมตัวยา ยี่สิบเอ็ด อย่างผสมกับแอลกอฮอล์ อีกขนานนำการบูรมาเป็นยาหยดแจกจ่ายราษฎรผ่านโอสถศาลา ปรากฏว่าได้ผลปราบโรคอหิวาได้พอสมควร ตามความร้ายแรงที่พบบันทึกจากคนต่างชาติว่าทั้งเมืองมีแต่กลิ่นเหม็นคลุ้งไปหมด ในครั้งนั้นการฝังศพก็ชักช้าไม่ทันต่อเหยื่อของอหิวาที่หามไปวัดสะเกตจำนวนซากศพบางครั้งมีตั้งแต่ หกสิบ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อวัน แต่หากย้อนถึงตำราที่ว่าด้วยการรักษาโรคระบาด มีอยู่ในพระคัมภีร์ตักกศิลา ตำนานว่าโรคหาลงเมือง ผู้คนล้มตายและย้ายหนี กลายเป็นเมืองร้าง ฤาษีผ่านมาจึงชุบชีวิตศพขึ้นมาสอบถาม ได้ความว่ามีโรคระบาด จึงแต่งคัมภีร์ไข้เหนือ แก้ไข้พิษ ไข้การตักกศิลา เป็นตำราแพทย์ที่ใช้รักษาโรคร้ายแรง หรือผู้คนตายลงอย่างรวดเร็ว พร้อมกำกับในพระคัมภีร์ว่า ถ้าแพทย์คนใดได้เรียนต่อครู จะแก้ได้สักส่วนหนึ่ง จากตายสักสามส่วน
สมัยก่อนมันมีอะไรระบาดบ้างกาฬโรคหมอไทยเรียกอะไรรู้ป่ะ หาตำตับ หาตำตับ ไอวาเคยระบาดไหม หาตำไส้ ตอนนี้โควิดลงอยู่ไหม หาตำปอด เพราะฉะนั้น โรคหาหรือโรคระบาดมันเกิดขึ้นมานานแล้วถามว่าหมอไทยรักษาได้ไหมโรคระบาดได้ แต่รักษาทันไหม ก็มันโรคระบาดเนาะมันเป็นโรคหาเนาะมันก็เป็นกันเยอะไหมอะ แล้วหมอมันมีน้อยกว่าคนป่วยไหมล่ะมันระบาดไปทั่ว หมอรักษาทันไหม เพอเพอหมอก็เป็นหาตายด้วยเพราะว่าไปติดเชื้อคนไข้
ในตะวันตกก็ก็ไม่ต่างจากเราคือพยายามหันหาสมุนไพรหรือว่าพยายามพยายามที่ที่จะใช้สมุนไพรเนี่ยในการรักษาโรคเนี่ยที่ไม่แตกต่างกันนักอะไรความคิดแบบตะวันตกที่ต่างกับความคิดไทยอันหนึ่งก็คือเขาจะเน้นไปที่สมุนไพรตัวเด่นตัวเดียวตำนานที่ว่าด้วยการเอา เวลาเกิด โรคระบาดใช่ไหมก็จะเอาเครื่องเทศสมุนไพรร้อนแรงเนี่ยมาใส่ไว้ในในจงอยปากอีกาเพื่อกลบกลิ่นอันนั้นก็คือเป็นการเชื่อว่ากลิ่นของศพกลิ่นของไอ้ความตายกลิ่นของโรคเนี่ยมันจะมาตามลมแล้วมันจะเข้าสู่ร่างกายก็คือตามทฤษฎีไอพิษอะไรเงี้ยแต่แต่แต่ซึ่งสมุนไพรมันมีหน้าที่ในการกันพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ย
ความสำคัญของควินินที่ได้จากเปลือกต้นซิงโกนากำเนิดแถบทวีปอเมริกาใต้ใช้รักษาโรคมาลาเรียมากว่า สี่ร้อย ปี เชื่อมโยงกับเกร็ดประวัติศาสตร์การรักษาโรคระบาดของไทย เมื่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้านวมกรมหลวงวงศาธิราชสนิท แพทย์หลวงสมัยรัชกาลที่สาม นำยาควินินมาใช้ แต่มีเรื่องเล่าว่าใส่ควินินไว้ใจกลางยาลูกกลอน ในวันที่ผู้คนยังไม่คุ้นกับยาจากตะวันตก และการเผชิญหน้ากับโรคภัยไข้เจ็บเป็นเรื่องที่ผู้คนต้องพึ่งพาพืชจากป่า ยังไม่ใช่หน้าที่ของรัฐจัดการให้ ทำให้ตำรับยาสมุนไพร เป็นกลไกเอาชีวิตรอดในการต่อสู้กับโรคระบาดในอดีต น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน